เอาแล้วครับ เราประชาชนทั้งประเทศตอนนี้เนี่ย ช่างเหม็นความรักของพระเมธีกับสีกากอฟสุดสวยจังเลยนะแชทข้อความแต่ละค่ำคืนเหมือนกับข้าวใหม่ปลามันเลย หลักฐานมันชัดขนาดนี้แล้ว พระท่านเมธียังไม่ยอมสึกออกอีกหรือ หรือท่านจะรอหลักฐานแบบมัดตัวแน่นจนดิ้นไม่หลุดถึงจะยอมสึก ตอนนี้ท่านเกาะเป็นปลิงเลยนะ ท่านกลัวว่าสึกมาแล้วจะทำมาหากินอะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้เชื่อว่าท่านรู้อยู่แก่ใจว่าท่านทำผิดหรือไม่ผิด อย่าโทษแต่สีกากอฟคนเดียวเลยนะ แต่ต้องโทษพระด้วยที่มันหวั่นไหวกับกิเลส ถ้าพระที่ดีต่อให้มีสีการ้อยคนก็ไม่หวั่นไหวหรอกนะ พระสงฆ์ชั้นไหนตำแหน่งอะไรก็เป็นเพียงสมมุติขึ้นมาในการสวมหัวโขน ใช่ว่ามีตำแหน่งใหญ่แล้วจะไม่มีกิเลสตัณหา ทำดีทำชั่วรู้อยู่แก่ใจตัวเอง เราประชาชนไม่น่าเชื่อว่าสีกากอฟสุดสวยเนี่ยจะกล้าทำงานคนเดียวที่เป็นระบบขนาดนี้ น่าจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ต้องตามจัดการกลุ่มคนพวกนี้ด้วยนะ